อายอให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะผมกับใน mod ที่มีชื่อว่า Crundee Craft นะผม mod นี้นะฮะถูกสร้างขึ้นมาโดย s อ d แล้วก็ Craner ผมสองคนนี้ครับผมได้ทำการสร้าง mod นี้ขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะเป็นโปรเจกต์ที่เอาไว้แกล้งกันนะครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะเราอยู่ใน part ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะฮะก็ได้ทำการอัปเดตใหม่ของ AT Launcher นะครับผมสามารถอัปเดตเวอร์ชันของ Crundee Craft เป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้นะแต่ก็เยอะอยู่นะครับผมอันนี้ผมได้ Divine Rock มาด้วยครับเอา Divine Rock ของเราเหลืออันหนึ่งไงนี่ครับผม Eden Block Eden Block ทำยังไงครับผมก็สามารถใช้ไอ้นี่ครับผมEden Fragment นะครับก็คือการฆ่าเจ้า พวกบ้าที่อยู่ใน สวรรค์อีเดนอะไรประมาณนั้นนะครับผมเราจะได้อันนี้ออกมานะฮะจริงๆมันจะได้อันนี้ออกมาก่อนนะฮะเดี๋ยวจริงๆมันจะได้อันนี้ Eden Soul มาก่อนนะครับผมแล้วก็เอามา craft เป็นEden Fragment อีกทีนึงเนี่ยผมโอเคนะครับถามว่า เราเอาบล็อกนี้มาทำไมเพื่อที่จะไปอีก dimension หนึ่งครับผมซึ่งเป็น dimension ที่จะต้องเข้าอีเดนก่อนเนี่ยผมก่อนที่เราจะเข้าไปอีก dimension หนึ่งได้นั่นก็คือ Wildwood เนี่ยผม Wildwood นี่คล้ายๆกับอีเดนนะครับแต่ว่าติดตรงที่นี่มันจะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเนี่ยผมเราจะทำการไปลองกันดูเลยดีกว่านะครับซึ่งเจ้าพวกนี้ผมได้ทำการหามาหมดแล้วนะฮะถือว่าค่อนข้างที่จะชิลกันเลยทีเดียวนะครับผมชิลพี่ครับนะฮะไม่ชิลเลยครับผมหาตั้งนานนะฮะโอเคเราจะทำ ตรงนี้ติดกันนะครับผมมี7ละ โอ้ชิบหายแล้วครับผมคิดว่ามันไม่น่าพอแล้วผมจะต้อง เซาะร่องมันออกแบบเนี่ย ไม่นะลูก ไม่โอเค อ้าวเฮ้ย มึงหายไปเลยเหรออ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะฮะ ชิบหายแล้ว ถ้าหายไปนี่กูกรีดนะฮะกรีดอัดหน้า ตรงนี้ครับผมโอเคเราจะต้องเอาข้างบนหรือว่าเอาข้างล่างตรงนี้ออกก็ได้ครับผมอันนึงนะฮะ เยี่ยม โอเคนะฮะเพียงแค่นี้เราก็ไปต่างมิติได้แล้วอาจจะดูน่าเกลียดสักเล็กน้อยเพราะของแม่งมันไม่พอนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้อง เอา Twilight Clock ออกมานะฮะแต่ Twilight Clock ผมอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย Twilight Clock นี่ครับผมออกมาแล้ว Oh my gosh นะฮะเอาออกมาแล้วก็กดคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ทำไมมันเป็นตอนมืดแล้วแบบ ตอนมืดโอเคนะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็ผมขอแปลงร่างเป็นตัวที่มันบินได้ก่อนนะครับถ้าสมมุติถ้ามันเกิดตรงเหวนี่เดี๋ยวกูกรีดแล้วก็ตายในที่สุดเนี่ยครับผมโอเค เริ่มมันเลย ซะอุโห ว้าว นะฮะ downloading terrain ว้าว ที่ผมอยู่ไหนครับเนี่ย โว้คล้ายๆกับอีเดนเลยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดจะเป็นสีฟ้านะครับผม สวัสดยอดไปเลยลูกพี่ นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเคลเวอร์คู่ใจนะฮะ มีกอดก็คล้ายๆกับอีเดนนะ ว่าแต่นี่มันตัวอะไรครับเนี่ย อย่าบอกว่าตัวมัน oh my god oh my gosh โอ้ เลือด85จอ burn it down โอ้โห เลือดเยอะกว่าเดิมแบบเนี่ย ว้าว ผมได้อะไรมาเนี่ยครับผมได้ magic meat นะฮะ เนื้อเวทมนต์ <laughs> หมายความว่าไงนะครับ อันนี้ Empower นะครับผม พระเจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุบแบบผมมีชุดที่ OP นะฮะ ที่สำคัญมันแม่งไม่มีวันเจ๊งเว้ย นี่แน่ นะฮะ โอ้ผมได้อันนี้ออกมาด้วยครับผม Wildwood Soul นะฮะ โอ้ชอ gosh dang it โอเค นะฮะ เรามาลองดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้านี่มันจะได้อะไร Wildwood Fragment ผมคิดว่ามันต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับ Wildwood ได้แน่นอนนะครับผม แป๊บนึงนะ Wildwood นี่ไง มีของอะไรบ้างครับผม มีชุดนะฮะ ชุดนี่รู้สึกของนี่จะคล้ายๆกับ ของอะไรเอเดนหมดเลยนะครับผม ว้าว อันนี้อะไรครับเนี่ย วู้ ผมไม่รู้ดิ ของนี่ก็ค่อนข้างหน้าตาดีนะครับเนี่ย ผมชอบนะครับ เพราะว่าผมคิด ว่ามันน่าจะเอาไปตกแต่งบ้านได้ดีมาก แต่ตอนเนี้ย กูขอคิวมึงก่อนเลยแล้วกัน เออ come on gosh dang it โอเคนะฮะ ว้าว slime เหรอ slime บินได้ชอดับไปซะนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอ mark ทางกลับบ้านก่อนนะครับ กดคลิกขวาไว้ผมทางกลับบ้านให้ผมกด home นะฮะ homey โอเค guys นะฮะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หวังว่าคงไม่มีตัวที่มันปล่อยลูกอันนั้นออกมานะครับผม แล้วก็สร้างความรำคาญให้กับเรานะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า อย่าอุ้ย เฮ้ย ฝนตกได้ด้วยเหรอที่เนี่ย โหสุดยอดเลยอู้อู้อู้ ไอ้บ้าเอ้ย นี่นะ ผมเก็บไม่ได้อย่างนั้นแหละแสดงว่าผม ตบกูรัวกันไปแล้ว เออ โอ้ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ โอ้โห hardcore จัง ฮะ ตัวนี้ทำไม hardcore เลยครับ ผมมองไม่เห็นมันด้วยดิครับ ไม่ใช่อะไร โห โอ้โห มันเล่นยาใส่ผมด้วยว่ะ มันอยู่ไหนครับเนี่ย ไม่ได้ครับผมเราต้อง โกยเธอโยมนะฮะ อย่า อย่า เฮ้ยทำไมตัวของผมมันติดครับผม ตัวผมมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนักหนานะครับ ก็แค่อ้วนนิดๆหน่อยๆนะครับผม อันนี้ตัวอะไรครับเนี่ย ว้าว Hello guy Moon Wolf นะครับ โอ้โห หมาป่าพระจันทร์ มันหมายความว่าไงโจ oh my gosh เอาเฮ้ย ดูเหมือนว่าเจ้าหมอนี่มันน่าจะเลี้ยงได้แบบ ว้าว ผมได้หัวสุนัขมาด้วยนะฮะ เฮ้ย ตัวนี้อีกแล้วผมเกลียดมากตาย นี่อะไรครับเนี่ย ของวิเชอรี่อย่างนั้นเหรอวิเชอรี่รู้สึกว่าเรายังไม่ได้เล่นนะเนี่ย วาวูโทโม โทโมอะครับโทโม โทโมครับโทโม นะฮะ ว้าวเราได้ร่างของเขามามากมายนะฮะ โอ้ยผมคิดว่าเราจะต้องหาอะไร tame เขาดิ ไม่ Get the fuck out ผมเกลียดตัวเนี้ย แป๊บนึงนะ หาอะไร tame เขาดีครับนี่ครับผมเราจะเผื่อว่าเราอาจจะลอง tame เขาดูได้นะฮะ ว่าผิดตัวเว้ย นี่นะครับดับอนาถนะฮะ นี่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 กินไหมว้าว tame ได้ด้วย เฮ้ยมันไม่ใช่นี่ว่ะ บอ มันผสมพันธุ์กันครับผม ไม่อะแสดงว่าเราต้องมีกระดูกอย่างนั้นแหละกระดูกก็กูจะหาจากที่ไหนให้ คุณมึงครับผม นี่ต้องทิ้งนะฮะ โอ้โหมีการตั้งครรภ์กันเกิดขึ้นนะฮะเราจะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในนี้เรามีกระดูกไหม เยี่ยมไปเลยไม่มีนะฮะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสิ้นหวังเล็กน้อยนะฮะ ตูด ตูดเถอะนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะทำการฆ่าเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเผื่อว่า เราอาจจะได้ของดีจากเขานะฮะไม่นะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากฆ่าคุณเท่าไหร่นะเพราะตัวนี้นี่เป็นตัวที่เพิ่งผสมพันธุ์ไปตะกี้นะฮะแต่ขอฆ่าหน่อยเถอะ No No ไม่ drop อะไรให้ผมเลยครับ เนี่ยแต่ตัวนี้ drop นะ drop ได้เอียมากด้วยนะครับผมคิดว่าเจ้าพวกนี้อาจจะต้องมีแร่ว้าวนี่ตัวอะไรนะครับ มีสองหัวผมใช่เปล่าวะ อะไรนะมันอ่านว่าอะไรวีเร็กครับวีเร็กวีเร็กกูก็เร็กสิมึงเลยนะฮะ เนี่ย get wreck โอ้ shit ตัวนี้ผมเกลียดมากนะฮะ คือผมมี ดาบอันนี้ผมถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่ามันมี loot ของเยอะเนี่ยผมเพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่จะต้องใช้นะฮะก็มีน้องๆหลายคนว่าพี่เปลี่ยนดาบเถอะนะฮะแต่ว่าดาบอย่างอื่นมัน พูดง่ายๆก็คือมันไม่ติด looting นะฮะสามารถทำให้แบบว่ายังไงเก็บของได้น้อยอะไรประมาณนี้ถึงแม้ว่าจะแรงก็จริงนะครับผม แต่ใช้นี่มันก็โอเคอยู่นะฮะมันก็ไม่ได้ดูแย่อะไรก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ได้แรงมากอะไรนักหนานะครับผม ผมยังไม่เห็นแร่อะไรของที่นี่เลยฮะ อยากจะดูแร่ของที่นี่มากครับผม มีแร่ไหมครับ ว่าไงครับคุณโทโมโอโทโมโทโมโอ้ my goodness โอเค นะฮะผมอยากจะรู้ว่าดูชุดของที่นี่แล้วเนี่ยชุดที่นี่มันอาจจะโหดหรือเปล่า คือต่างกันยังไงผมอยากจะรู้มันเพิ่มอะไรครับผม เพิ่มมา damage reduction แล้วก็ infinity use เวลา full set ปุ๊บก็จะสามารถregeneration เลือดได้เวลาอยู่ใต้น้ำ ใช่เปล่าวะ regenerate เลือดใต้น้ำ นะครับส่วนนี้อะไรครับ คือบวก Twilight Ore Drop บวก 3% เนี่ยนะครับ มันยังไงอะ Twilight Ore อ๋อ เหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราฆ่า อาจจะได้ ore เพิ่มขึ้นหรือว่ายังไง เหมือนกับว่าเราจะได้ของเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเหรอวะนี่ตัวอะไรเนี่ยครับไทแรนโนซอรัสไม่ใช่ เอาเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ พี่เองอย่าพึ่ง DYRPG นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนุกมากครับผมเพราะว่ามีม็อบเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ม็อบที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ แล้วก็จะคือเจ้าพวกนี้ก็จะถือว่าไม่มีประโยชน์แล้วกัน มันเนี่ยมันอ่านว่าอะไรครับเนี่ย โอ้โหโอ้ย พอก่อน แม่งไม่ได้อ่านชื่อสักที โอเค อาจจะเป็นเพราะผมแม่ง ตัวแม่งอ้วนก็ได้นะผมเลยทำให้ติดบักอย่างนี้เอาเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ หายไปไหนแล้ว โอ้ ยังไม่เจอเลยอะนี่ไงนี่ไงตรงนี้ครับผมมันกลายเป็นตัวเทพไปแล้วนะฮะ มันอะไรเนี่ย อีปิปเฮด อ่านชื่ออ่านยากมากครับผม แต่ไม่เป็นไรนะฮะเราจะทำการคิวเขาดูโอ้โหฟ้าผ่า มาเผื่อตัวนี้เองอาจจะมีประโยชน์ก็เป็นได้นะติดรูทด้วยติดรูทยาจะตกนะเฟ้ย วัดให้เนื้อเรามางั้นเหรอ อัปปีมากอะไม่เอานะฮะ ที่นี่ไม่มีออลหรือไงอ่ะ คุณจะให้ผมหาของจากการตีมอนพวกนี้อ่ะ คุณโทโมะผมขอฆ่าคุณเถอะ นี่เนี่ยเพราะคุณรับของให้ผมนะฮะผม ในแมนชั่นนี้ถือว่าน่าเกลียดไหม ก็ค่อนข้างนะผมค่อนข้างผิดหวังสำหรับผมนะฮะเพราะผมคิดว่ามันต้องมีอะไรที่แบบน่าสนใจมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าให้กูมาเก็บสะสมพวก fragment อะไรพวกนี้แล้วก็ไป dimension ต่อไปอะไรประมาณนี้นะฮะ อยู่ใต้น้ำแล้วกู regeneration เลือดได้ผมก็คิดว่าน่าจะพอๆกับชุดของเอเดนนะครับผม นี่อะไรครับ damage 26 ของผมแรงกว่าวะ อันนี้อะไรครับ คล้ายๆดาวกระจายอะ damage 10นะฮะ แล้วก็อันนี้ ว้าว Infinity Use ด้วย โอ้โหแต่ผมก็ต้องมีลูกอยู่ดีอะลูกก็ต้องใช้อันเนี้ย โอ้โห มันก็ต้องใช้ลูกอยู่ดีอะผมถึงแม้ว่า damage จะเยอะก็เถอะนะฮะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะสู้เจ้าหมอนี่เราไม่ได้เลยนะฮะเจ้าหมอนี่เราค่อนข้างมีประโยชน์กว่านะผม useful มากนะฮะโอเค เราเก็บของพวกนี้ครับผมได้60อันแล้วนะฮะ60อันที่ผมเก็บไว้ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกผมอยากจะไป dimension ต่อไปนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่า มันต้อง อันนี้มันต้องใช้ใน dimension ต่อไปเปล่าแต่เดี๋ยวมึงดื่มสเต็งมาตะกี้หรือไงครับทำไมมันเถื่อนยังไง <laughs> เดี๋ยว รอแป๊บ อุ้ยมึง warp มาหากูเลยโอเค อุ้ยอย่าพึ่งพอ ฮะสุดยอด กินแครอทแสนอร่อยเข้าไปก่อน ตรงนี้ไม่มีแร่ให้ผมหน่อยเหรอ ผมยังไม่เห็นแร่เลยนะครับ หรือว่า dimension นี้ไม่มีแร่ นี่นะมันก็มี Wildwood นะครับ ก็มีนะลูก แต่มันเนียนเนียนกับพื้นหรือไงครับ ไม่เนียนนะเอ้ย gosh dang it เดี๋ยว อาจจะอยู่ด้านล่างก็เป็นได้นะครับ นี่ไงเจอแล้วครับ จะเห็นได้ว่าเราเจอแร่แล้วนะครับผมแล้วก็ลองขุดดูนะฮะ ว้าว เป็น fragment ให้เราเพียบเลย โอเค ตัวเราอ้วนอ่ะ มีตัวอื่นที่สามารถบินได้สะดวกสะดวกเหมือนตัวนี้ไหมครับ คือไม่ใช่บินได้สะดวกเหมือนตัวนี้ คือบินแล้วแบบกูแบบสบายใจปรืออะนะครับผม แบบว่ากูไม่ยอมติดนู่นติดนี่อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าข้อเสียก็คือมันเป็นแค่เป็นอันเดียวเป็นอันเดียวนะฮะ มันไม่ติดกันเป็นพวงเหมือนเอเดนนะครับผม ผมคิดว่าทำให้มันหายากกว่านะครับผม ตัวนี้นี่ผมยังขัดใจมันอยู่เลย ขัดใจตรงที่ ไม่อยากจะขัดใจตัวเองไม่ใช่แล้วนะผมขัดใจตรงที่เวลากูข้ามแล้วกูแม่งได้แค่เนื้อ มันคืออะไรอะบางครั้งเราอาจจะ tame ตัวนี้ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ เราจะลอง tame เขาดูนะครับผม Twilight Cock นี่เราเอาเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่านะฮะ เราเอาอะไรออกเลยครับ ที่มันไม่จำเป็นอะเอานี่ครับผมของชุดเรียลไมออกนะครับผม เพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ตัวนั้นมันอยู่ไหน ผมใช้ตัวนี้ tame โทโมะได้ไหมโทโมะ oh gosh กินไหมอ้ายไม่เนี่ยไม่ได้นะครับผม มันไม่ได้นะครับ ตัวนั้นอยู่ไหนนะครับเฮ้ยตัวนี้กินไหมกินไหม no nope ไม่กินเหรอลูก กินดิกิน โอเค นะฮะ ผมไม่กล้าไปเก็บว่ะ ดูดิ คือมันลุมกันเยอะเกินไปอ่ะแป๊บนึง <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูก นะฮะ เราแค่มาเก็บของเท่านั้นเอง นี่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 ตัวน่ารักพวกนี้ Magic Meat อ๋อ my god ผมว่าเจ้าตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นมิตรดีนะฮะ คือมันจะไม่ตีเราก่อน เออ ดีมาก ตัวนี้นี่ตกไปละ นี่แน่ตายซะ เป็นมิตรดีครับผม เป็นมิตรดีชอบชอบนะฮะ แล้วก็เราจะไปทางไหนต่อดีครับผม เพื่อที่จะไปหาของต่างๆนะฮะ ผมคิดว่าใน dimension นี้ก็น่าจะมีของอยู่ประมาณแค่นี้เองเนี่ยครับผม แล้วก็ที่สำคัญผมยังไม่เจอบอสด้วยนะฮะ ตั้งแต่เอเดนแล้วครับผม ถือว่าค่อนข้างหน้าตาดี หน้าตาดีที่ไหนวะ ไม่เจอบอส อันนี้อาจจะเป็นบอสก็ได้มั้ง Wildwood Golem Golem อย่างนั้นเหรอ โอ้ย ติดโอ้โอ้ no oh shit damn it อย่า Wildwood Golem get out ก่อน ไม่ไหว oh my god ดีนะที่ชุดกู Infinity Use เลยผมเลยไม่ค่อยกลัวการลุยสักเท่าไหร่นะฮะ โอ้ ได้ร่างเขามามากมายเลยทีเดียวครับผม เหมือนผมได้ยินเสียงเจ้าตัวไหนไม่รู้เห่าอยู่ตลอดเวลา <laughs> นะ โอเค นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นะฮะ เราก็ ฆ่าตัว golem เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้ slime อะไรเนี่ยครับ slime นี่มันยังอยู่ใน Tinker Construct มันมาจากไหนเนี่ย ไม่นะ ไม่นะครับลูก ข้างในนี้มีตัวอะไรแบบ มีตัว เวเรกนะครับผม แล้วก็มี golem ด้วยล่ะ ไม่อยากจะพูด โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมเกลียดหมาตัวนี้มากครับผม มันเป็นตัวที่ตูดมากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถต่อเราได้แบบรัวๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็ขอฆ่ามึงตายด้วยเลยนี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ โอเค ดับขันธะนะครับผม fragment ผมเต็มแล้วหรือไง เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ fragment นะ มันคือใบย่างอ่ะ ผมจะต้องทิ้งเอเดนทิ้งเหรอเอาอันนี้ อะไรครับ moon bulb มันอ่านว่า bulb หรือเปล่าวะ moon bulb seed เหรอ คล้ายๆเมล็ดอย่างนั้นเลยครับ กูต้องไปปลูกที่บ้านเลยครับ ชัวแต่บางครั้งถ้าเราปลูกก็อาจจะได้ของดีก็ได้นะครับผม โอ้ แสดงว่าเราต้องไปเก็บ moon bug ตรงนี้อีกแบบ หรือว่าไม่มีละ มัน drop แค่บางที่หรือเปล่า golem เอ๋ย ตรงนี้เราเจอ เจ้าหมอนี่นี่ อยู่นิ่งๆไม่ได้ นี่นะ แบบร่างกายต้องการปะทะตลอดเวลานะฮะ อันนี้ผมยังจะไม่ฆ่าคุณ เจ้าหมาผมยังจะไม่ฆ่าคุณด้วยเว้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 ย เว้ยเว้ยเว้ยผมติดว่ะ นี่แน่ เป็นรูออกมาเลยครับ ผมต้องฆ่า golem อีกหรือเปล่า นี่แน่ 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 โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินแครอทก่อนนะ โอเค ผมต้องการ strength ให้มากกว่านี้ครับผม เพราะว่าดาบของผมนี่ ขี้เลื่อยเริ่มออกมาแล้วนะฮะ noob มากอ่ะให้ตายเหอะนี่นะ มีอะไร drop drop ปะ drop ปะลูก โอ้โห ไม่ drop เลย โอ้ มี drop เกี่ยวกับ seed อะไรตะกี้ให้ผมปะ ถ้าผมลองหาดูนะครับผมว่า moon นี่มันทำอะไรได้ moon นี่มัน moonlight fern แล้วก็จะได้ moon charm charm นะผมมันบอกว่าอะไร help โอ้โหแม่งอ่านยากมากอะ แต่ผมคิดว่ามันต้องมีประโยชน์เลยครับ นี่ครับผม moon bulb seed นะฮะ แล้วจะได้ moon bulb ก็จะได้ยังไง เพิ่ม 0.5 บาร์ โอ้ นี่มึงมีประโยชน์แล้วใช่ไหม moon clock จะได้นาฬิกาพระจันทร์ออกมาอย่างนั้นเหรอครับ โอ้ moonlight เหรอ ผมคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่พิเศษแน่เลยครับ สุดยอดมาก แต่แป๊บนึงขอขุดก่อน โอเค เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห แสดงว่าเยอะนะเนี่ย เยอะ นะฮะ ผมได้64อันเต็มเลยอะฮะ เราจะขอเปิดไฟก่อนครับ เจ้าหมาพวกนี้มันเยอะมากครับผม ผมขี้เกียจตีมันมากเลยมีอะไรแบบตีครั้งเดียวกระจายแบบ ตีทีเหมือนออกขวานอะไรประมาณนั้นไหม <laughs> อยากได้มากตอนนี้ ตีหมา เราได้หัวมาอีกโอเค โอเคนะฮะ เราจะทำการลงไปข้างล่าง เฮ้ย ของผมเต็มว่ะ แย่งเลย เอาอะไรออกเลยครับ หรือว่าเราจะเป็นที่จะต้องเก็บ แป๊บนึงนะ ขอเก็บอันนี้ก่อนนะผมต้องก็เก็บอันนี้ก่อนนะฮะ ที่สำคัญเราต้องลงไปข้างล่างตะกี้นี้ด้วย เอาหมดแล้วเหรอ โอ้ไม่น่าเลย นี่ไงเจออีกแล้วนะฮะ เก็บมาไว้ก่อนนะฮะ เผื่อว่าเราอาจจะต้องทำชุดหรือทำอะไร นะครับผม โอ้โห16คันนะครับผมถือว่าสุดยอดมากเลยครับ สุดยอดมากเลย แต่ข้างบนมีอีกแบบไม่น่ามีนะฮะ เออนี่ไง มีอีกเล็กๆน้อยๆ กูก็เอานะฮะ โอ้ย เวท โอเค เพียงแค่นี้ เดี๋ยวผมขอดูต้นไม้ของที่นี่หน่อยครับ อยากเห็นต้นไม้ที่นี่มากเลย เดี๋ยวหยุดเลย เจ้าบ้า หยุดเลย หยุดเลย เออ นะฮะ ยอมตายเสียโดยดี ต้นไม้ที่นี่ เอาแปรรูปไม่ได้ด้วยครับ ตูดมากอะ่ะ ไม่เป็นไร นะครับผม ก็ถือว่า เรามาผจญภัยที่นี่ เดี๋ยวนี้มันหมาพันธุ์ชิบะเหรอ ไม่ใช่ชิบะมั้ง German Shepherd อ๋อ เยอรมัน Shepherd มันเป็นหมานะฮะ หมาตำรวจ <laughs> Doggy Style ผมไม่รู้ผมจะ tame มันยังไงอะนะฮะ รู้สึกเป็น mod ของใน Crundee Craft อีกทีหนึ่งเนี่ยผม ถือว่าค่อนข้างสุดยอดมากเลยนะฮะ โอเค ผมคิดว่ามันต้องถึงเวลาที่ผมกลับบ้านแล้วนะฮะ เพราะว่าเราน่าจะเจอม็อบทุกตัวของใน dimension นี้หมดแล้วนะครับผม แล้วก็รู้สึก dimension นี้จะมีอยู่แค่นี้นะฮะ แล้วผมจะไปลองดูวิธีอื่นๆนี่นะครับผมว่ามันจะสามารถเข้าไปในต่าง dimension อีกได้ยังไงนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะสำหรับวันนี้ผมแนะนำผมมากครับ